อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อรับข่าวสารจากช่อง Samurai Thailand นะครับ ทุกสิ้นเดือนเรามีการจับรางวัลแจกดาบคาตานะ1เล่ม สำหรับท่านที่ติดตามช่อง Samurai Thailand ครับ
สวัสดีครับผมคลิปนี้ก็อยู่กับ Samurai Thailand อีกเช่นเคยนะครับเนาะคลิปนี้ผมจะมาทำการรีวิวคาตานะ T10 ของโนบุนากะนะครับผมซึ่งเป็นตัวที่ทำมาแบบ สวยครับแล้วราคาไม่แพงด้วยโอเคครับตามมาดูกันเลย ก็จะเป็นเล่มนี้นะครับก็จะมาในแพ็กเกจแบบนี้เนาะเป็นกล่องบุผา เป็นผ้าแบบนี้เลยสวยงามเลยนะครับเปิดมาข้างในนะครับ ก็จะมีเจอใบรับประกันนะครับก็จะเป็น T10 นะครับโนบุนากะนะครับแบบนี้เนาะ เป็น steel นะครับเป็นเหล็กคาร์บอน T10 SH นะครับหรือว่าโซจิขัดใสนะครับแล้วก็แบรนด์โนบุนากะนะครับปีที่ผลิต 2020 เนาะแล้วก็มีประทับตาโนบุนากะใบดาบไปนะครับ โอเคครับแล้วก็ จะมีน้ำมันโซจิให้นะครับ อยู่ในกล่องนะครับ1ขวดเนาะ โอเคครับแล้วก็ดูส่วน ตัวดาบกันนะครับ ตัวดาบนะครับ ก็จะเป็นคาตานะนะครับขนาดความยาว103เซนติเมตรนะครับฝักดาบจะทำเป็นสีดำแดงเนาะแล้วก็มีเขาควายกันกระแทกนะครับดูตรงท้ายฝักก่อนนะครับเขาควายกันกระแทกสีดำนะครับเนาะ สวยงามเลยนะครับแล้วก็ฝักดาบจะทำเป็นสีดำแดงนะครับเป็นลาย สวยเลยนะครับตัวนี้ ลายสวยโหดมากนะครับแล้วก็พันด้วยผ้าเส้นใหญ่สีดำนะครับ มีเขาควายกันกระแทกสีดำตรงนี้แล้วก็สะดือร้อยเชือกสีทองนะครับเนาะ กันกระแทกฝักนะครับตรงนี้ด้วยสีดำนะครับเป็นเขาควาย โอเคครับ ดูด้ามจับนะครับด้ามจับจะทำด้วยไม้แล้วก็หุ้มด้วยหนังกระเบนแท้สีดำนะครับพันด้วยผ้าสีดำอีกทีนึงนะครับเนาะ ชุด fitting นะครับ ชุด fitting จะเป็นทองเหลืองนะครับเป็นทองเหลืองเกรดดีเลยนะครับ เห็นไหมครับ ทองเหลืองเกรดดีเลยเนาะ โอเคเป็นลายแบบนี้นะครับสวยงามฮาบากิเป็นทองเหลืองเหมือนกันนะครับประทับตาโนบุนากะนะครับ สวยงามเลยเนาะ ใบดาบนะครับใบดาบเป็นเหล็ก T10 นะครับฮามอน HH นะครับหรือว่าโซจิขัดใสนะครับ1ร่องเลือดนะครับ โอเค ความกว้างของใบดาบ 3.2 เซนนะครับไล่ปลายก็ 2.9 เซนนะครับปลายดาบรับคมหักมุมคิสกิแท้นะครับ สันหนาอยู่ที่7 มิลเนาะ โอเค ดูฟูชิคาชิระนะครับ สวยงามเลยนะครับ เห็นไหมครับ โอเค เล่มนี้ราคาเหรอครับ ราคาผมจำราคาไม่ได้เนาะเพราะของเพิ่งมาถึงนะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตไว้ท้ายคลิปให้นะครับผมจะทำเป็นข้อความท้ายคลิปให้เนาะ ส่วนมีมาอยู่ประมาณ5เล่มนะครับใครที่สนใจก็รีบติดต่อเข้ามาเลยนะครับเนาะเพราะว่าถ้าติดต่อเข้ามาช้าอาจจะไม่มีแล้วนะครับ รุ่นนี้ทำมาดีนะครับทำมาดีแข็งแรงนะครับ ฝักแน่นหนาดีนะครับเขย่าไม่มีเสียงเนาะ นะครับไม่หลมนะครับเห็นไหมครับ รุ่นนี้ทำมาดีครับทำมาดีจริงสวยงามแถมมีการกระแทกด้วยนะครับ โอเคครับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับผมส่วนวันนี้ Samurai Thailand จะขอตัวลาไปก่อนนะครับเพราะนั่งตากแดดตอนนี้เริ่มร้อนแล้วนะครับผม <laughs> โอเคครับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Samurai Thailand ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับทั้งเสียงหมา <laughs> ทั้งแดดนะครับตอนนี้โอเคครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ เฮ้ยดึงไม่ออก <laughs> มาฮะนี่เขาหับป้ออย่างลำเดีย ว่าแฮมึงนะ